เกือบถูกทั้งหมดผิดไปแค่ตอนท้ายนิดเดียวเองครับ การหาค่าระยะทางในแนวราบจะเท่ากับความเร็วที่ยิงออกไปในแนวราบคูณด้วยเวลา หากความเร็วลดลงครึ่งหนึ่งก็จะได้ค่าระยะทางที่วัตถุจะตกเท่ากับเศษ1/4คูณด้วยความเร็วคูณเวลา
อ้าวอาจารย์วิทูลครับว่าไงครับ
เอาถามสั้นๆบ้าง
เบื่อจริงๆคำถามสั้นๆเนี่ยตอบยากเหลือเกิน อ้าวเชิญครับ
มวลของไข่มีผลต่อการเคลื่อนที่ไหมแต่ละใบมันอาจจะหนัก เบาไม่เท่ากัน มันมีผลต่อการเคลื่อนที่ของเราไหม
มีครับในการที่เราดึงใช่ไหมครับดึงเชือกออกมาแล้วหนังยางยืดเนี่ยแล้วหนังยางพลังงานศักย์ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ก็คือเปรียบเสมือนกับมีแรงมากระทำไข่ของเราซึ่งจากสูตรนะครับก็คือซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F ก็คือแรงที่มันกระทำซึ่งจะเป็นแรงคงที่แต่ถ้ามวลของเราเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับความ A หรือความเร่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยซึ่งความเร่งเนี่ยก็จะมีผลต่อความเร็วต่อไป
รู้สึกว่าข้อนี้ตอบได้ตรงใจคณะกรรมการของเราจริงๆครับ
ทีมที่2พร้อมอยู่แล้วครับหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่นครับ เชิญครับ
เครื่องนี้นะคะเรามีชื่อว่าเครื่องยิงปืนรางยางดีดค่ะเป็นชื่ออีสานอีสานของเราเพราะว่าพวกเราภูมิใจนำเสนอเราคือคนอีสานอย่างแท้จริง
ปืนรางยางดีดครับแม่แค่ชื่อก็เล่นเอาทีมตรงข้ามหันกลับมามองคอแทบหักเลยครับ
มีการผสมผสานกัน
นี่เสียงก็อีสานเลยนะครับโอ้ เต็มที่เต็มที่ภาษาถิ่นเรา
ดูได้จากว่าคล้ายๆปืนใหญ่นะครับแล้วก็ผสมกับปืนผาหน้าไม้แล้วก็หนังสติ๊กอีกด้วยครับสร้างรางยิงนะครับเพื่อให้ไข่เคลื่อนที่ในแนวตรงใช้แกนเหล็กในการเคลื่อนที่ดึงเกี่ยวหนังสติ๊กเพื่อให้ยืด
แล้วก็ใช้ไก่นกล้างไว้
ล้างไว้นะครับ
แล้วเราสามารถปรับมุมได้ตามต้องการนะครับ
หากมีการปรับมุมเนี่ยเราจะสามารถกำหนดทิศทางได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเราอยากได้ในระยะที่ไกลเนี่ยควรจะใช้มุมอะไรนี่นะคะจะเป็นเหมือนกับกลไกการเชื่อมต่อให้ไปเปิดสลักกรงไก่แล้วก็ให้อาหารไก่นะคะ
ซึ่งฉากที่เราใช้เป็นที่รองรับนะคะเราจะทำลักษณะคล้ายๆกับถุงอะค่ะเพื่อรองรับไข่ค่ะข้างหลังเนี่ยเราจะใช้เชือกที่ ผูกไว้ค่ะผูกไว้กับขวดน้ำอะค่ะแล้วก็เชื่อมไปยังคานที่อยู่ด้านบนค่ะซึ่งอีกด้านหนึ่งของคานก็จะต่อกับประตูของกรงไก่อะค่ะพร้อมทั้ง ที่ให้อาหารไก่อะค่ะเมื่อเวลาที่แบบวัตถุมาโดนผ้าค่ะผ้าก็จะเกิดแรงกระตุกนะคะทำให้ขวดน้ำค่ะตรงนี้ล้ม ค่ะแล้วก็จะถ่วงคานด้านหนึ่งให้เอียงลงค่ะ เมื่อคานด้านหนึ่งเอียงลงคานด้านหนึ่งก็ต้องกระโดดขึ้นก็จะดึงให้ฝากรงไก่ที่อยู่ด้านหนึ่งค่ะเปิดขึ้นค่ะพร้อมกับ ใช่ค่ะพร้อมกับเทอาหารลงมานะคะ
จะพลิกเลยนะ
ใช่ค่ะก็จะให้อาหารไก่ได้เลยอะค่ะ
กรรมการก็ดูจะพออกพอใจกับการ present ของทีมนี้เอามากๆเลยทีเดียวครับ
ทีม Prince Royal รู้สึกทำหน้าเคร่งขรึมรู้สึกอยากจะถามอะไรแล้วนะครับตอนนี้ Prince Royal วิทยาลัยซักค้านสิ่งที่อีกทีมหนึ่งนำเสนอมานะครับดูว่าตรงไหนที่ยังคงสงสัยตรงไหนอยากจะถามต่ออะไรยังไงเชิญครับ
อ๋อคือไอ้ที่ใช้รับไข่อะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ออกแบบไว้ดีแล้วถ้าเกิดว่ามันถ้าฐานข้างหน้ามันกว้างมากกว่านี้ครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปนิดนึงเนี่ยจะช่วยให้มันรับได้มากขึ้นหรือเปล่า
โอ้คือฐานมันเป็นสามเหลี่ยมมันตรงปลายมันเล็กหน่อยนะฮะ
ที่รับมันใหญ่ขึ้นมันก็จะดีครับ เพราะว่าถ้ามันผิดนิดหน่อยก็จะมีพื้นที่รองรับมากขึ้นครับ
ครับ
แต่ว่า
ในกรณีนี้
ที่เราสร้างแบบนี้เพราะว่าเครื่องยิงมีทิศทางที่แน่นอนอยู่แล้วครับ
เราต้องการแรง
แม่ทีมนี้คุยไว้ก่อนเลยครับว่าไอ้ที่ทำฐานมาเล็กก็เพราะว่ายิงแม่นนั่นเองครับเข้าใจหรือยังครับทีม Prince Royal
เบอร์เอิญของเราเนี่ยดูเหมือนเราโฆษณาว่าเครื่องยิงของเรานี่แม่นยำมากถูกไหมถูกไหมบอกว่ายิงไปเนี่ย ไม่ต้องไปห่วงอะลงที่เดิมลงที่เดิมจะลองยังไงก็ลงที่เดิม คิดว่าระบบที่เราออกแบบมาเนี่ย แม่นยำแตกต่างไปจากระบบของทาง Prince Royal อย่างไร
ยังไง
ทุกสิ่งครับที่สร้างมามันก็ไม่มีมาตรฐาน 100% หรือว่าแม่นยำ
ใช่
100% อยู่แล้วครับ
แต่
ไม่ครับถึงแม้จะ
รับรองคุณภาพไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยอมรับไปก่อนเบื้องต้นว่าไม่
เดี๋ยว
100% อาจจะ 99 ก็ได้ว่ายังไงต่อครับ
ไม่ยืนยันว่าดีกว่าครับ
อ๋อไม่ยืนยันไม่ยืนแต่
คือเราไม่ได้มั่นใจว่าของเราจะดี 100% แต่จากการทดลองของเราใช่ไหมคะผลสำเร็จอะค่ะจะมีมากกว่าผลเสียค่ะ
อันนี้เลี่ยงการสับประยุทธ์
คือ
ไม่เปรียบเทียบไม่เปรียบเทียบ
ไม่เปรียบเทียบไม่ได้ดีกว่าแต่ก็ผลสำเร็จมันได้มากกว่าผลที่มันไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
มั่นใจในตัวเอง
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของทั้งสองทีมและคณะกรรมการก็มาคิดคำนวณคะแนนของทั้งสองทีมนะครับว่าทีมไหนจะได้คะแนนไปเท่าไหร่แม่ดูถกกันเครียดเลยทีเดียวช่วงหน้าครับมาดูผลของการทดลองของทั้งสองทีมกันครับว่าผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร
ไปครับ พิสูจน์ที่ไข่แล้วครับว่าจะร้าวจะแตกหรือไม่นะครับออกมาเป็น
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับตอนนี้ก็มาสู่ห้องปฏิบัติการของหนองเรือวิทยาเรียบร้อยแล้วนะครับห้องปฏิบัติการนี้ก็ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้น้องไข่เหินฟ้าพาพี่ไก่หนีได้หรือเปล่านะครับ
กติกาในการทดลองผู้เข้าแข่งขันจะได้รับไข่ทีมละ3ฟองโดยจะต้องทำให้ครบกระบวนการตามโจทย์นั่นก็คือการยิงไข่ให้ตกลงจุดรับโดยไม่แตกรวมทั้งปล่อยลูกไก่ออกจากกรงและให้อาหารลูกไก่ได้ก็จะมีสิทธิ์ได้เล่นในคะแนนพิเศษนี้ไปผู้เข้าแข่งขันสามารถยิงไข่ที่เหลือจากการทดลองโดยจะต้องให้ไข่ตกลงยังจุดรับที่สำคัญห้ามไม่ให้ไข่แตกซึ่งไม่ต้องคำนึงถึงกลไกการเปิดกรงและให้อาหารหากทำสำเร็จรับคะแนนเพิ่มไปฟองละ5คะแนน
ต่อไปจะเป็นการยิงนะครับว่าไข่จะออกจากจุดเริ่มต้นไปสู่เป้าหมายของเรา1คือแตกไม่แตก2คือทำให้ กรงเปิดได้หรือไม่และ3คือให้อาหารไก่ได้ด้วยหรือไม่นี่คือ3เป้าตามนี้เลยนะครับถ้าทำได้10คะแนนรออยู่แล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับน้องไข่ฟองแรกจะเหินฟ้าไปสู่เป้าหมายแล้วก็ช่วยไก่ออกมาจากกรงได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ป้อนอาหารให้ไก่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ โอ้โห เข้าสู่เป้าหมายจริงๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้มาอย่างนี้เลยนะครับมาเนี่ยโอ้เฉียดเลยนะครับเฉียดมาอย่างนี้นะครับแต่เข้าไปปึ๊บนะครับและจากนั้นกลไกมาดูนิดนึงครับ
โอ้เฉียดมากเฉียดมาก
ขวดล้ม
กลไกด้านหลังนะครับ ออกกระตุกเรียบร้อยแล้วขวดน้ำล้มตามความ
ออกมาแล้ว
อ้าวเหยียบเลย
ตั้งใจเลยนะครับ และจากนั้นก็ปล่อยให้เจ้าน้องไก่เนี่ยแหละครับออกมากินอาหารที่พริกอย่างสวยงามนะครับเป้าหมายสุดท้ายไข่ต้องไม่แตกนะครับและตอนนี้ไข่ฟองนี้ไม่แตกด้วยครับรับไปเลย10คะแนน ต่อไปยังเหลือไข่2ฟองนะครับไข่2ฟองนี้จะทำให้คะแนนเพิ่มเป็น20คะแนนได้หรือไม่โจทย์ท้าทายของเราลำดับต่อไปคืออุปกรณ์เชิญครับ นี่คือเสาความสูง3เมตรเครื่องยิงจะเป็นอะไรยังไงต้องปรับกลไกยังไงบ้างถ้าอยากจะเตรียมความพร้อมเอาเชิญเลยครับตอนนี้ครับปรับกลไกได้เลยครับ ต้องมีการวัดกันเลยนะครับ
แม่ทีมนี้ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับการยิงไข่ครั้งแรกแล้วรับไป10คะแนนตอนนี้ต้องมาปรับองศาเครื่องยิงไข่ใหม่นะครับเพราะว่าจะต้องยิงให้ลอดห่วงที่มีความสูงถึง3เมตรด้วยกันโอกาสมีด้วยกันถึง 2 ฟองเลยทีเดียวซึ่งหมายถึง10 คะแนนเลยนะครับถ้าทำสำเร็จ
ระยะต่างกันเลยนะครับ คณะกรรมการครับการปรับองศา ทำไม่ยากนะครับแค่เอาไม้
เอาเหล็กซี่รถ
เอามาเลย
ไข่ฟองนี้จะยังเป็นฟองตอนถึงเป้าหมายหรือไม่พร้อมที่จะยิงกลไกนี้แล้ว เอาละถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วก็ต้อง เหินฟ้าได้ครับ โอ้โห คงไม่ต้องบอกนะครับว่าสำเร็จหรือไม่นะครับสรุปว่าเรียบร้อยไปแล้วครับอำลาไปแล้วครับไข่ฟองนี้ครับโอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ใกล้มากใกล้มาก
แต่เมื่อกี้3 เมตร
รอดสบาย
รอดไปได้นะครับ
อ่า
รอดไปได้นะครับแต่ระยะตกนี่รู้สึกจะผิดพลาดไปหน่อยนะครับมีอะไรอยากจะพูดถึงไก่ฟองที่3ไหมครับตอนนี้ก่อนที่เราจะยิงมันออกไป
ไปดีนะลูก
ไปดีนะลูก เริ่มให้กำลังใจแล้วนะครับ ความหวังของเราอยู่ที่ฟองนี้นะครับจะได้เพิ่มอีก5คะแนนหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเหนียวไกลครับ ตอนเหนียวมากระบอกปืนก็สั่นด้วยนะครับ
โอกาสของทีมนี้ยังเหลืออีก1ฟองครับไปดูกันครับว่าอีก5คะแนนนั้นจะได้ไปหรือไม่
ยิงครับ โอ้ย
มันแม่นนะ
ไอ้ลวดตรงกลางที่เป็นโค้งๆมันบางนิดเดียว ยิงแม่นมากครับชนลวดพอดีเลยครับโอ้โหแม่ รูตั้งกว้าง ดันไปเตะขอบนะโอ้โหไข่แตกตรงกลางเลยนะครับยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับก็สรุปว่าไข่ฟองที่3ก็ไม่สำเร็จนะครับ เชิญครับเชิญครับ
จะเห็นได้ว่าทีมหนองเรือวิทยาปรับมุมของเครื่องยิงได้ถูกต้องแล้วแต่ลืมปรับทิศทางซ้ายขวาทำให้วิถีของไข่เบนไปทางด้านข้างจนชนกับขอบห่วงนั่นเอง
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็นำคุณผู้ชมมาอยู่ที่ลานประลองหรือว่าห้องสัประยุทธ์ของทีม Prince Royal วิทยาลัยกันแล้วนะครับตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆพร้อมไหมครับน้องๆครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเอาละตอนนี้อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วคณะกรรมการครับจากที่เราได้เห็นอุปกรณ์ที่แตกต่างจากทีมที่แล้วนะฮะรู้สึกยังไงกับชุดนี้บ้างครับ
มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
ไม่มั่นคงเท่าไหร่
ก็เลยอยากจะรู้ว่าไม่แน่ใจว่าในกรณีนี้จะมีปัญหาเดียวกันหรือเปล่า อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ครับผม
ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เริ่มรินน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ คุณแตงหนึ่งเริ่มหลีกทางให้กระสุนแล้วนะครับ
เดี๋ยวไอ้สลัก
เดี๋ยวแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหลงเป้าหมายครับ และกรงไก่ก็เปิดด้วยอาหารก็ออกด้วยรับไปเลยครับ10คะแนน
ดูเหมือนกับว่ากลไกของทีมนี้จะทำได้ดีเช่นกันครับแม่แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปครับน้องๆ
เอาละครับตอนนี้10คะแนนเหมือนจะได้นะครับแต่พลาดที่ว่าไข่มีรอยร้าวนะครับไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่ได้ยังเหลือไข่อีก2ฟองครับทิศทางเล็งตรงแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
นั่นไงครับยังเหลือโอกาสอีกเพียง2ครั้งเท่านั้นเองครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ รินน้ำนะครับ เอาละครับตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับเอาไปดูไข่กันก่อนเลยครับตอนนี้ไก่ออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็อาหารให้เรียบร้อยนะครับพิสูจน์ที่ไข่แล้วครับว่าจะร้าวจะแตกหรือไม่นะครับและไข่ฟองที่2ออกมาเป็น ไม่แตกครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับไข่ฟองที่3มีลุ้นเพิ่มเติมอีก5คะแนนนะครับเพราะว่าเราจะมีโจทย์พิเศษเพิ่มมาอุปกรณ์เสริมเชิญเลยครับ ตอนนี้ต้องจัดอุปกรณ์นะครับว่าระยะนี้จะอยู่ตรงไหนยังไงปรับองศาอะไรยังไงนะครับกรงไก่ไม่ต้องยุ่งแล้วนะครับตอนนี้เอาแค่ยิงไข่
คะแนนพิเศษนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ายากมากๆเลยนะครับทีมแรกมีโอกาสถึง 2 ครั้ง
ทีมนี้ใช้ 65 องศานะครับ
แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จครับมาลุ้นกันครับคุณผู้ชม
ตอนนี้กรงไก่ทุกอย่างเตรียมพร้อมนะครับ
โอกาสเพียงครั้งเดียวของทีมนี้จะทำได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วหายใจอยู่ใช่ไหมครับ อีก5คะแนนจะได้เพิ่มหรือไม่ ต่อไปครับเชิญครับ โอ้โห โอ้โห
และโอกาสเพียงครั้งเดียวของทีมนี้ก็ทำสำเร็จจนได้ครับแม่เก่งมากๆเลยทีเดียว
โอ้ยตอนนี้รอลุ้นอย่างเดียวนะครับไข่ต้องไม่แตกไม่ร้าวนะครับถ้าไม่แตกไม่ร้าวถือว่าสำเร็จนะครับและไข่ฟองนี้ฟองที่3 5คะแนนแตกร้าวบ้างหรือไม่ สมบูรณ์ครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นครับทีมนี้ก็ได้เพิ่มไปอีก5คะแนน
และก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับการทดลองของทั้งสองทีมไปดูกันต่อนะครับว่าคะแนนรวมทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้ารอบต่อไป
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงช่วงการโหวตให้คะแนนสำหรับคนดูในสตูดิโอแห่งนี้แล้วนะครับถ้าชอบทีมไหนก็กดให้คะแนนกับทีมนั้นและถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับถ้าชอบการนำเสนอของทีมนี้1 2 3กดครับ และ Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปทั้งหมด28คะแนนครับ โอ้โห สูงเลยทีเดียวนะครับจาก30ได้ไปถึง28นะครับหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่นจะได้ใจ คนดูในสตูดิโอแห่งนี้สักกี่คะแนนถ้าพร้อมแล้ว โหวตครับ หนองเรือวิทยา ได้ไปทั้งสิ้น25คะแนนครับ แตกต่างกันอยู่3คะแนนนะครับซึ่งถ้าหารเฉลี่ยออกมาแล้วแสดงว่าคะแนนจริงๆเนี่ยตอนนี้ห่างกันอยู่แค่คะแนนเดียวนะครับ
ผลโหวตจากคนดู 30 คน โรงเรียนปรินซ์รอยัลได้ไป 28 เสียง เฉลี่ยเป็น 9.33 คะแนน โรงเรียนหนองเรือวิทยาได้ไป 25 เสียง เฉลี่ยเป็น 8.33 คะแนน
ตอนนี้คะแนนของใครจะเป็นอย่างไรและใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและจะได้เงินสนับสนุนการศึกษาอีก 10,000 บาทประจำวันนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาดูผลในมือนะครับว่าทีมไหนจะเข้าสู่รอบต่อไปลองมาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการกันหน่อยนะครับว่าทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้างในสายตาคณะกรรมการครับเชิญครับ
ตอนที่ผมเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมกับแบบว่าอะไรที่แบบกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรที่แบบมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผมว่าถือว่าเก่งมากๆนะครับ
แม่นี่ครับ อาจารย์สุรเชษฐ์อาจารย์วิทูลครับเชิญครับ
ทาง Prince Royal ในช่วงที่ตอบคำถามนะครับ ก็พยายามใช้หลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ได้เต็มที่จริง ๆ ก็คือมีเวลาคิดอันจำกัดเนี่ยยังมีเวลาเพียงพอที่จะหาเหตุผลในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาตอบคำถามได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าชื่นชมนะครับ
เสริมนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะคอมเมนต์ทางด้านPrince Royal นิดนึงเรื่องตอน Presentation ตอนแรก อยากจะแนะนำนิดนึงว่าอาจจะให้เห็น Overview คือให้เห็นภาพรวม ของกลไกที่เราทำมาสักรอบหนึ่งก่อน การทำงานโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ โดยแต่ละชิ้นทำงานดังต่อไปนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะให้การ present ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คนตามก็จะได้ตามทันมากขึ้น ส่วนทางด้านหนองเรือนะครับ ก็ อยากจะฝากในเรื่องของการนำเสนออีกนิดนึงก็คือจะเห็นได้ว่าอาจจะยัง ไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คืออาจจะคล้ายๆว่าก็คือไป ตระเตรียมเรื่องของความพร้อมเพรียงในการนำเสนอให้เป็นทีมเดียวกันเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะครับ และผล อยู่ในมือผมแล้วครับ โรงเรียนที่ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและได้ทุนการศึกษา 10,000 บาทประจำวันนี้ ได้แก่ โรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ และโรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยได้ทุนการศึกษา 10,000 บาท แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองทีมนะครับขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านด้วยนะครับอาจารย์วิทูลอาจารย์สุรเชษฐ์และคุณเต็งหนึ่งครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ครับถ้าขาดแล้วเราจะไม่มีเวทีในการประลองทางปัญญาในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับต้องขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สรุปคะแนน โรงเรียนปรินส์รอแยลวิทยาลัยได้คะแนนรวมทั้งสิ้น 87.66 คะแนน ในขณะที่ทีมหนองเรือวิทยาได้คะแนนรวมทั้งสิ้น 78.33 คะแนน
จะสุขจะทุกข์วระหรือมีน้ำตา วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัว วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาสัประยุทธ์